ว่ายายพิมพ์คือเด็กน้อยแท้ละ โอ้ยยายพิมพ์บ่เห็นหง สวัสดีจ้าทุกคนหัวยุ่งจัง แว่นตาก็บ่เห็นหง นะต้องข่าแว่น ข่าแว่นก็ได้เอาอันกระดาษพันไว้พี่น้องเอ้ย บ่เห็นหง ยังกดติดตามมาได้เลย อันนะพี่น้องที่ไม่กดติดตามยายพิมพ์มานะ ยายพิมพ์กดตอบบ่ได้เทียแล้วก็ หัวใจก็ยังกดบ่ได้เทียอัน ติ๊กต็อก เพิ่นห้าม กดไปเพิ่นก็ขึ้นว่า คุณกดเร็วเกินไป ว่าซ่าน รอจากน้อยเด้อพี่น้องเด้อเดี๋ยวพี่วิกดให้ทุกคนนั่นแหละให้ทั้งหัวใจคนละสี่ดวงห้าดวงน่ะ เนาะ ตอบแทนขอบคุณ ที่ให้เฮ็ดให้ยายพิมพ์ได้ไลฟ์สด งงๆอยู่คือกันนะ บ่ค่อยเห็นหุ่งดอก แว่นตามันก็เลยอายุมันแล้วเพราะว่ายายพิมพ์เฮ็ดแว่นตานี่มาก็ บ่สิบปีแล้วติ มันบ่มีบ่มีตังตัดที่ไม่เฮียมันก็เลยแบบเบิ่งเป็นลางๆ สายตาบ่ค่อยดี ฟังรู้เรื่องบ่อะฟังรู้เรื่องบ่ฟังยายพิมพ์รู้เรื่องบ่ สวัสดีจ้าสวัสดีทุกคนจ้า อันนี้ยายพิมพ์เว้าเป็นภาษาลาวลุ่ม เขาเอิ้น เอิ้นภาษาไทยลุ่มนะ ลมสัก อยู่ทางใดกันได้น้อ โอ้ยหัวยุ่งจัง บ่มีเวียกนอนเล่นซื่อๆลูกค้าก็บ่มี <laughs> บ่เห็นห้องเนี่ย มองบ่เห็น สายตาไม่ดี มองไม่เห็นเลยค่ะ มองไม่เห็นเลย ขอบคุณ สิบสี่ สิบห้า ท่าน ที่กดติดติดตามกดเข้ามาเป็นหมู่ยายพิมพ์น่ะ เดี๋ยวรอจากน้อยเด้อยายพิมพ์กดกลับยังบ่ได้เฮียเพราะว่าอัน ติ๊กต็อก เพิ่นห้าม บอกว่ายายพิมพ์กดเร็วไป ยายพิมพ์กดไปแล้วยันเพิ่น เพิ่นบล็อกน่ะ เนาะเข้าใจเนาะ ขอบคุณขอบคุณ ขอบคุณทุกคน ยี่สิบเอ็ดท่าน ไม่ยังหลอกฟังรู้เลี้ยงวอ <laughs> โอ้ผู้บ่าวเพชรบูรณ์ก็มาเตะเออ เดี๋ยวผู้บ่าวเพชรบูรณ์อยู่ตรงไหนเนาะ มาเที่ยวลมสักเด้อมาเที่ยวถนนคนเดินลมสักเด้อมื้อนี้เด้อ โอ้สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะยายว่าซั่นเออ อันห้าสิบสามแล้วแต่ว่าสายตาแปดสิบน้ำเลียวบ่เห็นหงมีตังตัดแว่นไหมแว่นก็เสียสภาพแล้ว อืมเดี๋ยวขากระชำรุดแล้วกระดาษพันไว้ <laughs> แต่ยักขั้วจักของ ดีใจจังได้ไลฟ์สดขอบคุณขอบคุณทุกการติดตามด้วยเฮ็ดให้ยายพิมพ์ได้ได้ขึ้นพันเร็วๆมียี่สิบสองยี่สิบสองคน ยักไลฟ์สดก็ไลฟ์มาได้หัวก็ยุ่งเอ้าขอโทษหลายๆเด้อบ่งามอ่ะ กินแล้วอัน กินกับปลาหมึกทอดปลาหมึกแล้วก็เอาแจ่วมากระปุกนึงกินกับนั่นน่ะแจ่วกับปลาหมึกขอบคุณหลายๆแล้วกินแล้วยังเนาะวันนี้กินข้าวแล้วยังนะ ฟังรู้เลี้ยงวะ <laughs> ขอบคุณยี่สิบท่าน เอาอยู่ทางใดทักทายกันมาเด้อฟังไม่รู้เรื่องอย่าพิมพ์อีเปลี่ยนภาษาเว้าไหม อีให้เว้าไทยก็เว้าแต่ว่าอีตกลาวเด้อเด้อ <laughs> จักหัวจักของ โอ้ยอยู่ผู้เดียวเห็นบอเนี่ยอยู่ผู้เดียว นั่งรอลูกค้าอยู่หัวยุ่งแบบ อยู่ทางไหนเนาะผู้ถามมาเนี่ยยายอยู่กับไผว่าซั่น อ่านชื่อภาษาอังกฤษบ่เป็นดอก <laughs> ฟังออกอยู่ตีเจ้าคนที่ใดล่ะเว้าโลดยายฟังออกอยู่จ้าว่าซั่น เว้าเว้าอีสานก็ได้เด้ล่ะเออ เว้าอีสานอันไทยพี่น้องทางอีสานคือสิหลายอยู่บ่ จักหัวเจ้าของ <laughs> เอ้ย อยู่โคราชจ้าทำงานกะดึก เออน้องแว่นจ้ายาย จ้า <laughs> ขอให้สุขภาพแข็งแรงเด้อทำงานกะดึกอะภาษาโคราชก็ว่าบ่เป็นดอก อันอันเองเองแก่ๆอย่างนั้นนะ <laughs> เว้าได้แต่อีสานกับอันไปทางเพิ่นน่ะ อ่าไทยลุ่มนี่เนาะ ว่างๆก็มาเที่ยวเด้อ หล่มสักอ่ะ อันมื้อนี้วันเสาร์เพิ่นมีถนนคนเดิน ขอบคุณสิบเก้าท่านที่ยังชมอยู่มาฟังมาฟังคนแก่เว้าผิดผิดทึกทึก อายักอายเจ้าของ <laughs> มาขอบคุณค่ะขอบคุณทุกการติดตามหัวใจทุกดวง ที่กดมาให้ยายพิมพ์เด้อ ม่วนอยู่ติเออม่วนก็ม่วนเนาะ อันผู้ลคนเพิ่นว่า ภาษาไทยลงว่าฟังบ่รู้เรื่องว่าซั่น ฟังบ่รู้เรื่อง <laughs> เออยายพิมพ์ยายพิมพ์ก็เว้าเว้าไปเว้ามาก็ฟังเจ้าของบ่รู้เรื่องคือกัน บางทีมันเว้าเร็วเนาะ <laughs> ผู้ลคนฟังบ่รู้เรื่อง ม่วนก็ม่วนเนาะแต่ว่ายายพิมพ์ว่าภาษาอีสานก็ม่วนเด้ยายพิมพ์มักเว้าเวลาลูกค้ามาเว้าอีสานยายพิมพ์ก็เว้าอีสานนำ เพิ่นถามว่าเอ้า ยาย เจ้าคือเว้าอีสานเป็นว่าซั่นโอ้ ข้อยก็หัดเอาก็ว่าซั่นเด้ <laughs> ข้อยหัดเอาว่าซั่นเออก็พอหัดได้นะแต่ภาษาเหนือหรือภาษาใต้ ไอ้พิมพ์หัดบ่ได้เลยเว้าบ่เป็นเลยลิ้นแข็งแข็ง เออขอบคุณยี่สิบสี่ท่านจ้า มาเบิ่งผู้เฒ่าจม <laughs> อันน่ะอันพี่น้องสุมหมู่สุมพี่สุมน้องสุมลูกสุมหลานเนาะ อันเพิ่นที่เพิ่นกดติดตามกดมาเป็นหมู่ยายพิมพ์น่ะ ยายพิมพ์ยังกดกลับบ่ได้เที่ยเพราะว่า อัน ติ๊กต็อก เพิ่นห้ามว่ายายพิมพ์กดเร็วเกิน อันหัวใจก็ยังให้บ่ได้คือกันเพราะว่าเพิ่นก็ห้ามเนาะอีกจักหน่อยนึงเนาะยายพิมพ์อี อีส่งหัวใจไปให้คู่ละสี่ดวงห้าดวงเนาะ บ่เครียดเด้อรอจักหน่อยเด้อ ว้าบ่เห็นฮุงนะเห็นบ่ต้องแหงนเบิ่งเนี่ยโอ้ขอบคุณยี่สิบสี่ท่านจ้า ไปหมดแล้ว อันห้าสิบกว่านึงหรอกแค้วก็ไปแล้ว ผมก็ขาวหมดแล้ว มีหมู่มาผู้นึงนะหมู่เฮียนมานำกันนะ มาพ้อกันเอ้า ยายเจ้าคือเฒ่าแท้ <laughs> ยายพิมก็ว่าเอ้าเฮ็ดจังได๋ล่ะก็มันเฒ่านะอันเพิ่นก็ผู้งามนะเพิ่นก็ดูแลสุขภาพเนาะ ยังว่าเนาะคนเนาะ สภาพร่างกายก็ต่างกันเนาะพี่น้องเนาะ <laughs> อย่าเฝ้าเครียด <laughs> อย่าเฝ้าเครียดอย่าเฝ้าเครียดอันยายพิมพ์ยังกดตะยังกดให้บ่ได้เทีย ติ๊กต็อก เพิ่นห้าม พอกดไปคุณกดเร็วเกินไปว่าซั่นเด้ โอ้พอใจก็ยักบัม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 กดให้ผู้ละห้าดวงหกดวงพุ่นน่ะ อีได้อีได้มียอดกันหลายๆเนาะ แต่ก่อนก็นั่งคิดอยู่เอ๊ะเป็นหยัง เขากดให้เพิ่นเป็นหยังเพิ่นคือบ่กดให้เฮาว่าซั่นก็เลยก็เลยลืมไปซะกดกดกดก็นำกดแหมวันนี้เพิ่นก็เลยกดตอบมาให้ เออเนาะเฮาต้องให้เพิ่นก่อนเนาะอย่างว่าล่ะ เฮาอยากได้หยังเฮาก็ให้เพิ่นก่อนเพิ่นก็ให้เฮามาก็รู้ๆอยู่คนไทยนะเป็นคนใจดี เนาะ คนใจดี จากว่าข้าวแลงอีกินกับหยังเนี่ย มันอันอันหน้าบ่ตรงปกดอกเด้อเพราะว่ายายพิมพ์ใช้แอปหลาย อันโปรไฟล์นะงามงาม ยายพิมพ์ไปใช้แอป แอปหยังเนาะ เดี๋ยว อะหยังเฟซอัพหยังเฟซอัพหยังแม่นบ่ยายพิมพ์เว้าถูกบ่ <laughs> โอ้อ่านคอมเมนต์เด้ติเอ้ามันมันหยุดแล้วทีนี้มันก็บ่ทันได้เพิ่นเว้าคือกันเลยทางไหนล่ะเนี่ยเว้าคือกันเลยอะ กดให้ตลอด โอ้ยขอบคุณหลายๆยายก็ฮักเด้อ อ่านภาษาอังกฤษบ่ฮอกน้องแวนสวัสดีจ้าสวัสดีจ้า โอ้เว้าม่วนติยายเว้าก็ ว่าบ่ม่วนกะผู้ลางคนก็ว่าบ่ม่วนหมายถึงว่าภาษาไทยล่มนำเป็นกระเด้งกระด้างได้เหอะฟังบ่ออกว่าซั่น <laughs> ม่วนก็ม่วนเนาะ อันเจ้าเว้าภาษาหยังล่ะ ทางคุณเว้าภาษาหยังน้องแวน น้องแวนเป็นคนโคราชติเว้าภาษาโคราชติแม่นบ่ มันที่ตอบมาว่า อยู่โคราชหั่นบ่ล่ะ ไปแล้วเพิ่นฟังบ่รู้เรื่องเพิ่นหนีจากแล้วล่ะ เพิ่นหยังอะ ภาษาอังกฤษอันเนี้ยสวัสดีจ้าอันหยังนะมีตัว S ตัว A แว่นตาก็บ่เห็นโฮ ตัว D ตัว A โอ้ย บ่เห็นโฮ ภาษาอีสานน้องแว่นอยู่สารคาม ทำงานโคราชอ๋อ อยู่สารคามติโอ้อยากไปเที่ยวเด้สารคามนี่ก็ได้ คือสิไกลจากเพชรบูรณ์จัง บ่ค่อยได้ไปทางใดหรอกเพราะว่าขี่รถบ่เป็น ย้านหลง อันมีหมู่ผู้นึงพาไปเที่ยวเนาะ แล้วไปทีนี้ ก็บอกเพิ่นว่า ถ้าข้าอย่าพิมพ์ทิ่มตรงนี้แล้วอย่าพิมพ์ก็กลับบ้านบ่ถึกหรอกเพราะว่าอย่าพิมพ์ไปบ่เป็น <laughs> บ่รู้จักถนนหนทางเนาะได้แต่ถามเขา สวัสดีจ้าสิบสามท่าน อยู่ทางใดเนาะเว้าคุยนัวหัวม่วนนำกัน อันภาษาอังกฤษก็อ่านบ่ออกจากตัวหรอก สวัสดีจ้า เห็นบ่เห็นบ่เนี่ย ฝนตกบ่ทางไหนฝนตกบ่ทางนี้ฝนตกก่อทางลมมาฝนตก มันเป็นแบบปล่อยๆเท่านั้นน่ะ รักษาสุขภาพด้วยเด้อ แล้วเพิ่นว่ามันมีโรคใหม่เข้ามาก็ โรคอิหยัง อาร์ เอส วี เด็กน้อยอ่ะเด็กน้อยเด็กเล็กอ่ะเพิ่นบอกให้ระวังอย่าให้ไป ทึกอากาศข้างนอกหลายอย่าไปให้ไปทึกอากาศเย็นๆอย่าให้ไปทึกไอฝนว่าซั่น มัน ถ้าภูมิต้านทานบ่ค่อยดีแล้วเด็กน้อยเพิ่นก็สิมีอาการทรุดเนาะมีลูกหลานก็ให้เพิ่นอยู่ในบ้านกัน ระมัดระวังกัน วะ อันหยังก็ เขาเอิ้นว่าหยังก็ หัวใจอสมเข้าสิง <laughs> อดบ่ได้ที่เว้าเออยายพิมพ์ก็เป็นอสมเนาะเฮ็ดงานจนหัวงอก ขอนแก่นโคราชเป็น เป็นหลายยายโอ้แม่นติ เออทางลมสักยังพันพอเทียแต่ว่าเพิ่นข่าวมาหลายๆจังหวัดเด็กน้อยก็เป็นหลายเอาก็ บางทีก็รักษาบ่ทันก็เนาะ อีตน เนี่ยเพิ่นให้ระมัดระวังเด็กเล็กเด็กน้อยนะนี่ก็ ทางสาธารณสุขเพิ่นก็ให้อสมไปรอบอกลูกบ้าน ให้ระมัดระวังเด็กน้อยบ่ให้ไปตักอากาศข้างนอกบ่ให้ไปตากไอฝนว่าซั่น นั่นน่ะ อันตราย โอ้เห็นผ่านตาอยู่หมู่ หมู่ใน ติ๊กต็อก ที่พิมพ์มา เพิ่น ลูกเพิ่นป่วยนำก็ ลูกหรือหลานเห็นนอนอยู่อะ ก็ยังอวยพรให้เพิ่นเซาไวๆ โอ้สี่ร้อยแล้วติ โอ้ มันมีวัคซีนบ่น้อเนี่ยแต่ว่าเพิ่นก็ให้ระมัดระวังนะรักษาตามอาการไปคือจังโควิดนี่ติโควิดยังบ่ทันจางเนาะ พออีได้หายใจโล่งๆได้จักหน่อยก็บ่ได้ อันนี้ก็เข้ามาใหม่อีกแล้วเนาะ อันอย่าพิมพ์บ่ได้อ่าน บ่ได้อ่านชื่อก็อย่าเครียดเด้อพิมพ์อ่านบ่ออก อ่านว่าจั่งใดเหือรวมกันเป็นแบบใดเหรอ อันชื่อโปรไฟล์นี่ก็ อันลูกสาวเขียนให้ <laughs> ภาษาอังกฤษนะ อันซื้อ YouTube อย่าลืมเข้าไปติดตาม YouTube อย่าพิมพ์เด้อ เขียนว่าคุณมัม Channel ฝากได้เด้อพี่น้องพี่มีได้มีรายได้ ส่งลูกเรียนว่าบ่เห็นหุ่ง ส่งลูกเรียนแล้วก็เอาไว้ดูแล แม่ แม่อย่าพิมพ์ตาเราบอดก็ อืม เราเป็นผู้เฒ่าแล้วแปดสิบเจ็ดแล้ว ตาเราบ่เห็นหุ่งหรอกบอดไปข้างนึงแล้วอีกข้างนึงกำลังลางก็ดูแลกันอยู่นี่น่ะ ก็เลยว่าสิ หาเงินทางใดเนาะว่าซั่นเห็นเขา ลง YouTube กันนะ มียอดวิวยอดหยังนะพิมพ์ก็ไม่เฮ็ดหรอกเฮ็ดเฮ็ดไปรอบนึงแล้วสะเงอะสะงะเฮ็ดเฮ็ดบ่รู้เรื่องเลย วันนี้เอาลงไปแล้วไปนี้ เขาเอิ้นว่ายอดวิวนะสองสามแสนแล้วแล้ววันนี้ไปลงอันเพลงลงไปแล้วมันติดลิขสิทธิ์เขา YouTube บล็อกเลย โอ้ยอย่าพิมพ์นั่งซึมอยู่ สองมื้อสองคืนวะเพราะว่าสิได้ไลฟ์สดสิได้สิได้ตังค์แล้วนะ โดนเขาบล็อกซ้ำ โอ้ยได้ไหมเฮ็ดซองใหม่ ผู้ติดตามน้อยเดียว เนาะก็รอเอาเนาะ บ่ท้อเนาะ จ้าจ้า ให้สุขภาพแข็งแรงเด้อน้องแว่น เออไปทำงานจ้าจ้าให้ได้เงินเยอะๆเด้อ สวัสดีค่ะ คุณอะไรอ่ะคุณอย่างน้อบัดนี้ T O O M ห้าสองสองสามสามสวัสดีค่ะ โอ้ยพอเห็นหุ่งหรอก ลองไลฟ์เบิ่งซื่อๆเอออืม มาฟังคนลาวลมเว้า หน้าบ่ตรงปกก็อย่าเครียดกันเด้ออย่าพิมพ์ยักสวยอย่างงาม เห็น เห็นคนอื่นเพิ่นไลฟ์แล้วเพิ่นเฮ็ดฟิลเตอร์เฮ็ดแบบใดล่ะเฮ็ดแบบใดล่ะวะเนี่ยเฮ็ดฟิลเตอร์หน้างามๆนะ พิมพ์ลองเห็นเพิ่นเพิ่นบอกว่าให้ไลฟ์ได้แล้วก็เลย โอ้ยอยู่ลมสักจ้าอยู่ลมสักแวะมาเด้ออยู่ข้างเทศบาลเนี่ย <laughs> ลมสักลมเก่าก็เว้าคือกัน เออ ลมสักลมเก่าก็เว้าคือกันจ้า ผู้ใดเนาะบัดทีเนี่ยรู้จักลมสักลมเก่าอ่านว่ายังไดเนาะบ่เนี่ยชื่อเพิ่นก็ได้ สวัสดีจ้า อยู่ทางใดเนาะ มาเว้ามาคุยกันอย่าโทษ อย่าเครียดอย่าพิมพ์เด้อพิมพ์อ่านชื่อบ่ออก เป็นภาษาอังกฤษเนี่ยพิมพ์อ่านชื่อบ่ออก มันมีภาษาไทยเลยเนาะ เป็นใจจักหัวจักของผู้ใช้เห็นหุ้งกันเนี่ย เบิ่งพี่น้องแว่นตาเอากระดาษพันไว้ ยังบ่มีตังตัดเทียมันแว่นตามันก็เบิดอายุแล้วละเพราะว่ามันโดนแล้ว เบิ่งก็เป็นมัวมัวลางๆอยู่ อืม อายุห้าสิบกว่าแต่ตาไปแล้วตาแปดสิบแล้ว ผมก็เจ็ดสิบ <laughs> ไปก่อนแล้ว สวัสดีจ้า สวัสดีจ้า คุณอะไรอ่ะ โอ้ย อย่าเครียดอย่าพิมพ์เด้ออย่าพิมพ์อ่านหนังสือบ่ออก เดี๋ยวอย่าพิมพ์ไปแล้วละลองไลฟ์เบิ่งซื่อๆ เนาะ ขอบคุณทุกการติดตามด้วยจ้า โอ้ อันนี้เพิ่นบอกว่า ไลฟ์ไลฟ์สดเป็นก็เก่งแล้วว่าซั่นจ้า แต่ว่าเนี่ยยายพิมพ์ก็ลองลุ้นๆอยู่ที่ยายพิมพ์บอกว่ายี่สิบคน แล้วทีนี้ไปถาม ไปถามน้องใน ติ๊กต็อก นะ เพิ่นบอกว่าก็เลยถามเพิ่นว่าจากคน ยอดผู้ติดตามจากคนจังไรได้เพิ่นบอกพันหนึ่งว่าซั่นยายพิมพ์ก็มานั่งคิดเนาะลุ้นอยู่ว่าอีไหนได้พันเนาะไม่ทีนี้ก็เลยไปกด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 ติดตามเพิ่นนะไล่กดพันสองพันเพิ่นก็คนไทยใจดีนะเพิ่นก็กดติดตามมาเป็นพัน มื้อนี้ขึ้นพันนี่พิมพ์ก็เลยดีใจพิมพ์ก็เลยลองไลฟ์เบิ่งแล้วทีนี้กดฟิลเตอร์ก็บ่เป็นบัดเนี้ย เออหน้าก็เลยเอาเป็นแบบบ่งามเอาแบบนี้นะเนาะสดๆนี้นะเนาะ เออ ตามภาษาผู้เฒ่านะ อันผู้ใดกดมาแล้วก็รอจากแป๊บเด้อเดี๋ยวจะพิมพ์อีกกด กดติดตามต่อไปแล้วก็อีเอาหัวใจให้คนละสี่ห้าดวงพุ่นนะแต่ว่าทีนี้ ตอนนี้ยังกดบ่ได้เทียเพราะว่าอัน ติ๊กต็อก นะเพิ่นห้าม ว่าจะพิมพ์กดให้ก่อนหน้านี้เป็นร้อยเลยเพิ่นบอกว่าเพิ่นห้าม ห้ามกดเร็วเกินไปเพิ่นว่าซั่นรออีกจักหน่อยว่าซั่น จากว่าอีกโดนปานใดมื้ออื่นหรือว่าใดอันนี้ก็ยังบ่รู้ต้องรอเบิ่งกดเพิ่นก่อนเนาะ โอ้ยยายพิมพ์ไปแล้วยายพิมพ์บ่เห็นหุ่งเลย ไม่ได้ล่ะ สวัสดีจ้า ไม่ได้ล่ะ ยายพิมพ์ไปแล้ว พิมพ์ไปก่อนเด้อ ไปก่อนเด้อสวัสดีจ้า อันขาตั้งขาตั้งกล้องบ่มีก็ ยายพิมพ์เลยต้องเฮ็ดจังซี่เอาตั้งตรงนี้จ้าสวัสดีจ้า